ทรัพย์สมบัติทิ้งไว้ให้ปวงชน แม้ร่างตนเขายังเอาไปเผาไฟ กราบนมัสการท่านพระครูสมุห์ประมวลทิตาธิเลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนตำบลไผ่ขวาง ได้รับมอบหมายหน้าที่ให้มาเป็นพิธีกรในงานประชุมเพลิงศพของ นายล้ำเลิศทูธง นะครับในวันนี้นะครับ ครับลำดับพิธีการขั้นตอนต่อไปนั้นเป็นการบริจาคทางคณะเจ้าภาพมีจิตศรัทธาบริจาคเพื่อเป็นการส่งเสริมและทำนุบำรุง สถานเพราะฉะนั้นขออนุญาตเรียนเชิญครับคณะเจ้าภาพที่ได้นั่งเครื่องตั้งศพครับ
เชิญยืนด้านหน้าครับยืนด้านหน้า
เรียนเชิญคุณวาสนาทูธง นะครับ พร้อมทั้ง คุณ ณัฐนิชาทูธงนะครับที่ได้นั่งเครื่องตั้งนะครับเพื่อเข้าสู่พิธีการมอบเงินนะครับบริจาคทรัพย์เป็นการทำนุบำรุงสถานที่ต่างๆครับ รายการแรกครับทางคณะเจ้าภาพมีจิตศรัทธาบริจาคเพื่อเป็นการสมทบเป็นค่าน้ำค่าไฟ ให้กับวัดไผ่ขวางเป็นจำนวนเงิน ห้าพัน บาท ขออนุญาตเรียนเชิญครับคุณวิทย์อัมพรรัตน์ไวยาวัจกรวัดไผ่ขวาง ได้รับมอบเงินบริจาคค่าน้ำค่าไฟจากทางคณะเจ้าภาพขออนุญาตเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ ครับลำดับต่อไปทางคณะเจ้าภาพมีจิตศรัทธาบริจาคเพื่อเป็นการส่งเสริมการศึกษา ให้กับเด็กนักเรียนโรงเรียนวัดไผ่ขวางเป็นจำนวนเงิน สองพัน บาทขออนุญาตเรียนเชิญครับท่านคณิษฐาพวงประสาทผู้อำนวยการโรงเรียนวัดไผ่ขวางคนใหม่ รับเงินบริจาคจากทางคณะเจ้าภาพขออนุญาตเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ ลำดับต่อไปเป็นรายการที่สามครับทางคณะเจ้าภาพมีจิตศรัทธาบริจาค เพื่อเป็นการส่งเสริมทักษะ ในเด็กในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านไผ่ขวางเป็นจำนวนเงิน สองพัน บาท ขออนุญาตเรียนเชิญคุณวันนีมูลพันธ์ตัวแทนของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านไผ่ขวางรับเงินบริจาคจากทางคณะเจ้าภาพขออนุญาตเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ ครับลำดับต่อไปทางคณะเจ้าภาพมีจิตศรัทธาบริจาคเพื่อในการส่งเสริมการรักษาดูแลพยาบาล ให้กับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลไผ่ขวางเป็นจำนวนเงิน สองพัน บาท ขออนุญาตเรียนเชิญตัวแทนของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลไผ่ขวางรับเงินบริจาคจากทางคณะเจ้าภาพขออนุญาตเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ ครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพสำหรับการทอดผ้าไตรบังผ้าบังสุกุลที่ด้านหน้าคณะสงฆ์พร้อมทั้งเป็นการถวายปัจจัยพร้อมดอกไม้
ติระโส ยะถา วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรม วาจันติอายุวันโนสุขัง ภาลังอาทาสิเม อากาสิเม
เพราะฉะนั้นก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ถึงท่านผู้มีเกียรติและญาติสนิทมิตรสหายที่เดินทางมาร่วมงานในวันนี้ ที่อยู่ด้านนอกครับขออนุญาตเรียนเชิญด้านในนะครับขออนุญาตเรียนเชิญด้านในเพราะขณะนี้ รับผ้าบังสุกุลหนึ่งผืน ขออนุญาตเรียนเชิญทั้งสี่ครอบครัวทำการทอดผ้าบังสุกุลเพื่ออุทิศที่ด้านหน้าเครื่องตั้ง ขออนุญาตเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ ประธานอนุญาตกราบอาราธนาพระคุณเจ้าเริ่มจากต้นแถวสี่รูป พิจารณาผ้าบังสุกุลหน้าเครื่องตั้งขอกราบอาราธนาครับ
อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิรุชันติเตสังอุปสมโมสุโข
รับการทอดผ้าบังสุกุลเพื่ออุทิศบุญและกุศลชุดต่อไปอีกสี่ผืน ขออนุญาตเรียนเชิญครับครอบครัวคุณลุงจรูญทูธงรับผ้าบังสุกุลหนึ่งผืนครอบครัวคุณอาสวัสดิ์ทูธงรับผ้าบังสุกุลหนึ่งผืน ครอบครัวคุณอาอนงขอเสเอี่ยมขอเสงี่ยมประธานอภัยครับ ครอบครัวคุณอาอนงขอเสงี่ยมรับผ้าบังสุกุลหนึ่งผืน ครอบครัวคุณป้าสายันสิริรุ่งโรจน์กุลรับผ้าบังสุกุลหนึ่งผืนขออนุญาตเรียนเชิญทั้งสี่ครอบครัวทำการทอดผ้าบังสุกุลเพื่ออุทิศ
ด้านในเลย
ประธานอนุญาตกราบอาราธนาพระคุณเจ้าเรียงลำดับต่ออีกสี่รูปพิจารณาผ้าบังสุกุลนั้นตั้งขอกราบอาราธนาครับ
วางผ้าได้เลยครับ
รับการทอดผ้าเพื่ออุทิศ ชุดต่อไปอีกสี่ผืนขออนุญาตเรียนเชิญครับ ครอบครัวของคุณอาสังวานผิวนวล รับผ้าบังสุกุลหนึ่งผืน ครอบครัวคุณพ่อสำรวนผิวนวลรับผ้าบังสุกุลหนึ่งผืน ครอบครัวคุณพ่อจำรัดคุณแม่บุญช่วยบุตรแสงดีรับผ้าบังสุกุลหนึ่งผืน ครอบครัวคุณครูสมหมายบุตรแสงดีรับผ้าบังสุกุลหนึ่งผืนขออนุญาตเรียนเชิญทั้งสี่ท่านทำการทอดผ้าบังสุกุลหน้าเครื่องตั้งขออนุญาตเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ ประธานอนุญาตกราบอาราธนาพระคุณเจ้าเรียงลำดับต่ออีกสี่รูปพิจารณาผ้าบังสุกุลหน้าเครื่องตั้งขอกราบอาราธนาครับ รับการทอดผ้าเพื่ออุทิศ ชุดต่อไปอีกสี่ผืน ขออนุญาตเรียนเชิญครับตัวแทนครอบครัวของคุณป้าเจริญมูลพันธ์รับผ้าบังสุกุลหนึ่งผืน ครอบครัวของลุงบุญปลูกมูลพันธ์รับผ้าบังสุกุลหนึ่งผืน ครอบครัวของคุณลุงปีคุณป้าสำราญดีลีรับผ้าบังสุกุลหนึ่งผืนครอบครัวคุณป้าบุญธรรมดีลีรับผ้าบังสุกุลหนึ่งผืนขออนุญาตเรียนเชิญทั้งสี่ท่านทำการทอดผ้าบังสุกุลหน้าเครื่องตั้งขออนุญาตเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ ประธานอนุญาตกราบอาราธนาพระคุณเจ้าเรียงลำดับต่ออีกสี่รูปพิจารณาผ้าบังสุกุลหน้าเครื่องตั้งขอกราบอาราธนาครับ รับการทอดผ้าบังสุกุลเพื่ออุทิศบุญและกุศลชุดต่อไปอีกสี่ผืน ขออนุญาตเรียนเชิญครับครอบครัวคุณลุงแกวดดีลีรับผ้าบังสุกุลหนึ่งผืน ครอบครัวคุณลุงสง่าคุณป้าอนงสีฟ้ารับผ้าบังสุกุลหนึ่งผืน ครอบครัวของ คุณลุงวันคุณป้าเจริญมาแม้นรับผ้าบังสุกุลหนึ่งผืน ครอบครัวคุณณระเบียบแสงทองรับผ้าบังสุกุลหนึ่งผืนขออนุญาตเรียนเชิญทั้งสี่ท่านทำการทอดผ้าบังสุกุลหน้าเครื่องตั้งขออนุญาตเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ ประธานอนุญาตกราบอาราธนาพระคุณเจ้าเรียงลำดับต่ออีกสี่รูปพิจารณาผ้าบังสุกุลหน้าเครื่องตั้งขอกราบอาราธนาครับ รับการทอดผ้าบังสุกุลเพื่ออุทิศชุดต่อไปอีกสี่ผืน ขออนุญาตเรียนเชิญครับ ตัวแทนร้านอาหารไผ่ขวางรับผ้าบังสุกุลหนึ่งผืน ครอบครัวคุณพ่อสุบินคุณแม่สุนันทาแย้มวงรับผ้าบังสุกุลหนึ่งผืน ร้านสมบูรณ์โอสถอำเภอศรีประจันรับผ้าบังสุกุลหนึ่งผืน ครอบครัวโชคเสงี่ยมจังหวัดสระบุรีรับผ้าบังสุกุลหนึ่งผืนขออนุญาตเรียนเชิญทั้งสี่ท่านทำการทอดผ้าบังสุกุลและเครื่องตั้งขออนุญาตเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ ประธานอนุญาตกราบอาราธนาพระคุณเจ้าเรียงลำดับต่ออีกสี่รูป พิจารณาผ้าบังสุกุลและเครื่องตั้งขอกราบอาราธนาครับ
วางเสร็จแล้วถอยหลังได้เลยนะครับ
วาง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 เสร็จแล้วปล่อยเลย
ครับการทอดผ้าชุดต่อไปสามผืน ขออนุญาตเรียนเชิญครับท่านอาจารย์ชัยรัตน์มีสมหวังรับผ้าบังสุกุลหนึ่งผืน นางสาวระวีวรรณกลั่นใจผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สองตำบลไผ่ขวางรับผ้าบังสุกุลหนึ่งผืน นายวิเชียรวงเสือผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สามตำบลไผ่ขวางรับผ้าบังสุกุลหนึ่งผืนขออนุญาตเรียนเชิญทั้งสามท่านทำการทอดผ้าบังสุกุลหน้าเครื่องตั้งขออนุญาตเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ ขออนุญาตกราบอาราธนาพระคุณเจ้าเรียงลำดับต่ออีกสามรูป พิจารณาผ้าบังสุกุลหน้าเครื่องตั้งขอกราบอาราธนาครับ การทอดผ้าบังสุกุลเพื่ออุทิศ กุศลให้กับผู้วายชนชุดต่อไปสองผืน ขออนุญาตเรียนเชิญครับนายสุเทพพุ่มพันธ์ม่วง สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลไผ่ขวางหมู่ที่สองรับผ้าบังสุกุลหนึ่งผืน นายสากลมูลพันธ์สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลไผ่ขวางหมู่ที่สามรับผ้าบังสุกุลหนึ่งผืนขออนุญาตเรียนเชิญทั้งสองท่านทำการทอดผ้าบังสุกุลเพื่ออุทิศที่ด้านหน้าเครื่องตั้งขออนุญาตเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ ขอกราบอาราธนาพระคุณเจ้าเรียงลำดับต่ออีกสองรูปพิจารณาผ้าบังสุกุลหน้าเครื่องตั้งขอกราบอาราธนาครับ และขออนุญาตเรียนเชิญครับครอบครัวของคุณน้าสมานกาบแก้วรับผ้าบังสุกุลหนึ่งผืนเรียนเชิญท่านทำการทอดผ้าบังสุกุลเพื่ออุทิศที่ด้านหน้าเครื่องตั้งขออนุญาตเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ ขอกราบอาราธนาพระคุณเจ้าเรียงลำดับต่ออีกหนึ่งรูปพิจารณาผ้าบังสุกุลณเครื่องตั้งขอกราบอาราธนาครับ ครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับสำหรับการทอดผ้าบังสุกุลเพื่ออุทิศบุญและกุศล ไปให้กับดวงวิญญาณของคุณล้ำเลิศทูธง ได้เสร็จสิ้นลงครับลำดับต่อไปจะเป็นการทอดผ้าไตรบังสุกุลครั้งละหนึ่งไตร ไตรแรกครับขออนุญาตเรียนเชิญ ครอบครัวของคุณอารัชนีทูธง รับผ้าไตรหนึ่งไตร เรียนเชิญท่านทำการทอดผ้าไตรบังสุกุลณเครื่องตั้งขออนุญาตเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ ขอกราบอาราธนาพระสนอหิริโกพระคุณเจ้าวัดไผ่ขวางพิจารณาผ้าไตรบังสุกุลณเครื่องตั้งขอกราบอาราธนาครับ การทอดผ้าไตรเพื่ออุทิศไตรต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญครับ คุณป้ามนทาพงศ์สิริ รับผ้าไตรหนึ่งไตรเรียนเชิญท่านทำการทอดผ้าไตรบังสุกุลเพื่ออุทิศที่ด้านหน้าเครื่องตั้งขออนุญาตเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ ขอกราบอาราธนาพระบุญมาสิริปุญโญพระคุณเจ้าวัดไผ่ขวาง
มีไฟแช็กมาบ้างเนี่ย
พิจารณาผ้าไตรบังสุกุลณเครื่องตั้งขอกราบอาราธนาครับ
แรงสะพาน เดี๋ยวขึ้น มีป่ะ
รับการทอดผ้าไตรบังสุกุลไตรต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญครับ ครอบครัวคุณพ่อทวัฒน์คุณแม่สัญญาพงศิริ รับผ้าไตรหนึ่งไตรเรียนเชิญทุกทุกท่านทำการทอดผ้าไตรบังสุกุลณเครื่องตั้งขออนุญาตเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ ครับ รับการทอดผ้าไตรเพื่ออุทิศไตรต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญครับ คุณกนิษฐาพวงประสาทผู้อำนวยการโรงเรียนวัดไผ่ขวางรับผ้าไตรหนึ่งไตรเรียนเชิญท่านทำการทอดผ้าไตรบังสุกุลหน้าเครื่องตั้งขออนุญาตเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ ขอกราบอาราธนาพระเพลินทิตธรรมโมพระคุณเจ้าวัดไผ่ขวางพิจารณาผ้าไตรบังสุกุลหน้าเครื่องตั้งขอกราบอาราธนาครับ การทอดผ้าไตรเพื่ออุทิศไตรต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญครับ คุณพัชพลโชติช่วง อดีตผู้อำนวยการส่วนปฏิบัติการสำนักชลประทานที่ สิบเอ็ด กรมชลประทานรับผ้าไตรหนึ่งไตรเรียนเชิญท่านทำการทอดผ้าไตรบังสุกุลหน้าเครื่องตั้งขออนุญาตเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ ขอกราบอาราธนาพระใจประภัสโรพระคุณเจ้าวัดไผ่ขวางพิจารณาผ้าไตรบังสุกุลหน้าเครื่องตั้งขอกราบอาราธนาครับ การทอดผ้าไตรเพื่ออุทิศไตรต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญครับ คุณนฤทธิ์นาวาเอี่ยมวิไลที่เดินทางมาจากจังหวัดสมุทรสาครรับผ้าไตรหนึ่งไตรเรียนเชิญท่านทำการทอดผ้าไตรบังสุกุลเพื่ออุทิศที่ด้านหน้าเครื่องตั้งขออนุญาตเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ ขอกราบอาราธนาพระสุรศักดิ์นาควโรพระคุณเจ้าวัดไผ่ขวางพิจารณาผ้าไตรบังสุกุลหน้าเครื่องตั้งขอกราบอาราธนาครับ รับการทอดผ้าไตรเพื่ออุทิศ ไตรต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญครับ นายวิทยาสิริเลิศ รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลไผ่ขวางรับผ้าไตรหนึ่งไตร เรียนเชิญท่านทำการทอดผ้าไตรบังสุกุลณเครื่องตั้งขออนุญาตเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ ขอกราบอาราธนาพระบำรุงกตธรรมโมพระคุณเจ้าวัดชายทุ่ง พิจารณาผ้าไตรบังสุกุลณเครื่องตั้งขอกราบอาราธนาครับ รับการทอดผ้าไตรเพื่ออุทิศไตรต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญครับ นายวิชิตคงมีชน รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลไผ่ขวางรับผ้าไตรหนึ่งไตรเรียนเชิญท่านทำการทอดผ้าไตรบังสุกุลณเครื่องตั้งขออนุญาตเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ ขอกราบอาราธนาพระครูวินัยธรแสงจันทร์ปภังกโล ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดชายทุ่งพิจารณาผ้าไตรบังสุกุลณเครื่องตั้ง ขอกราบอาราธนาครับ
น่าจะเป็นสิบ ที่แรก
ครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับสำหรับการทอดผ้าไตรเพื่ออุทิศไตรต่อไปนั้น เป็นการทอดเพื่อแสดงออกถึงความรัก แสดงออกถึงความมีกตัญญูกตเวทิตา ที่ทั้งสองท่านมีให้กับผู้วายชน เพื่อเป็นการตอบแทนและอุทิศบุญและกุศล ไปให้กับผู้วายชน คือนายล้ำเลิศทูธง เพราะฉะนั้นขออนุญาตเรียนเชิญครับนางวาสนาทูธง และนางสาวณัฐนิชาทูธง ภรรยาและบุตรสาวของนายล้ำเลิศทูธงผู้วายชน รับผ้าไตรหนึ่งไตร เรียนเชิญท่านทำการทอดผ้าไตรบังสุกุลณเครื่องตั้ง ขออนุญาตเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ ขอกราบอาราธนาพระครูสมุสมหวังถาวโร ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดชายทุ่งพิจารณาผ้าไตรบังสุกุลณเครื่องตั้งขอกราบอาราธนาครับ ครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับการทอดผ้าไตรบังสุกุลล่วงเลยมาจนถึงไตรรองสุดท้าย นะครับก่อนที่จะเข้าสู่นะครับการทอดผ้าไตรไตรสุดท้ายและเข้าสู่พิธีประชุมเพลิงศพของนายล้ำเลิศทูธงในวันนี้ ครับทางคณะเจ้าภาพได้รับเกียรติจากท่านดรปรีชาพจวงศ์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลไผ่ขวาง นะครับได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีประชุมเพลิงศพ นายล้ำเลิศทูธงในวันนี้และได้รับมุทิตาจิตจากท่านพระครูสมุประมวลทิตชิโน เจ้าวาดวัดไผ่ขวางได้เป็นประธานประชุมเพลิงฝ่ายสงฆ์ครับก่อนที่เข้าสู่พิธีการด้านนั้นผมขออนุญาตนำประวัติย่อ ของนายล้ำเลิศทูธงมานำเรียนให้กับท่านผู้มีเกียรติได้รับทราบพอเป็นสังเขปครับ